สวัสดีค่ะ
อ่า
กินทุกที่ขี้ทุกปั๊ม
อ่า
เช้าวันอาทิตย์นี้นะคะ เราอยู่ที่หน้าร้านไก่ ไม้แดง ร้านนี้ขายมานานแล้วเนาะ
นานแล้วค่ะ
ชื่อร้านอะไรจ๊ะ
ไก่ย่างคุณยายค่ะ
ไก่ย่างคุณยายน้องชื่ออะไรจ๊ะ
ปอยค่ะ
ชื่อปอยนะทำกันสองคนผัวเมียเนาะ
ใช่ค่ะ
ไก่ย่างที่นี่มีราคาไหนอะไรบ้างแนะนำหน่อยค่ะ
เออ
อันนี้นะคะสองถาดเนี้ยค่ะ ราคาในไม้เล็ก10 บาทค่ะ
อันนี้ 10 บาท
ครับ
ใช่ค่ะสองถาดนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย20 บาทค่ะ
อันนี้20 บาท
ใช่ค่ะถาดนี้ถาดเดียวเลยหนังกับผมมาขาย15 บาท
15 บาท
ใช่
15 20 10จะบอกว่าไก่ไม้แดงเป็นอะไรที่ขับรถผ่านต้องแวะนะคะ
ใช่
เราจะให้ดู20 บาท
โอ้
ข้าวเหนียวห่อละ
10 บาทค่ะ
ห่อข้าวเหนียวได้ค่ะ นี่
อ่ารับ
30 บาทอิ่มๆมา
อ่า
แล้วเขาย่างเนี่ยก็คือดูสะอาดมากอ่ะแล้วก็แบบดูดีอ่ะ ร้านนี้รับคนละครึ่งด้วยนะคะ
รับค่ะรับ
เท่ากับว่าเซ็ตเนี้ย15 บาท แล้วก็ลุงตู่ออกให้15 บาท
<laughs>
ร้านนี้เปิดยังไงคะ
วันจันทร์ถึงเสาร์เวลาบ่าย 2จนถึง2 ทุ่มนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ตั้งแต่7
ครับ
โมงเช้ายาวไปจนถึง2 ทุ่มเลย
ครับอ่า
จะถามอะไรลืม
<laughs>
ร้านนี้ตั้งอยู่ตรงไหนคะ
ร้านนี้ตั้งอยู่ข้างแฟลตทหารเรือครับ เป็นทหารเรือสรรพาวุธครับ
ครับ
เราจะมีสองสาขา
ครับ
จันทร์พุธเสาร์เนี่ยเราจะอยู่ที่ตลาดคลองเตยที่แฟลตคลองเตยอะครับ
ครับ
ค่ะ
สาขาหนึ่งแล้วก็ที่นี่ด้วยครับ ตอนนี้มีอยู่สองสาขา
แล้วพี่ประจำอยู่ที่ตรงนี้เนาะ
ผมจะมีหลานช่วงเช้าจะเป็นผมที่มาขายที่นี่เป็นเจ้าของร้านเอง
อ๋อ
แล้วช่วงบ่ายจะมีทีมอีกทีมหนึ่งเป็นทีมหลาน
ทำจนมีสองสาขานะ
อ่า
ครับผม
อาชีพเขาเรียกว่าเป็นสตรีทฟู้ดเมืองไทยที่ใครๆก็อยากกินข้าว
10 บาทจ้า
อ่า
เหนียวในมือร้อนมากเลยอะตอนนี้
<laughs>
เดี๋ยวเราจะเอา อะไรตะกี้เลือกอะไรไว้ลืม
สะโพกค่ะ
สะโพกเนาะ อันนี้คือเนื้อล้วน
ใช่ค่ะเนื้อมันเป็นเนื้อน่อง
เนื้อล้วนสะโพก
อันนี้อะไรเนี่ย
แล้วก็เอา
เนื้อน่องสไลด์ค่ะลูกค้า
อันนี้ด้วย
ครับ
จะเหมือนกันเลยค่ะลูกค้าเลือกได้เลย
ถึงจับไหม
คือปกติมันร้อนมันก็เลย
เอาสิ
ได้
อันนี้คือตับไก่เหรอคะ
ใช่ค่ะตับไก่ค่ะตับล้วนค่ะ20 บาทค่ะลูกค้ารับได้เลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ปึ๊บ
ลูกค้าเข้าเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นจะรีบขายแล้วก็จะรีบไปกินแล้วเพราะหิวมาก นอกจากเขาจะขายไก่แล้วก็ยังขายน้ำพริกด้วยนะคะ
ค่ะ
present หน่อยค่ะ
น้ำพริกเราจะมีทั้งหมด 6 ตัวจาก 14 ตัวนะครับ อันนี้จะเป็นแบบเปียกทั้งหมดที่เราคัดมาแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะมีน้ำพริกตาแดงนะครับพริกเผามันกุ้งนะครับ
ครับ
อันนี้ขายดีสุดจะเป็นปลาร้านะครับ
อ่า
ตระกูลปลาร้าบองปลาร้าผัดครับผม แล้วก็จะมีแมงดานะครับ แล้วก็มีปลาย่าง
แล้วติดต่อร้านนี้ได้ที่เบอร์โทร
ครับ เบอร์โทรของผม ตอนนี้เบอร์โทร
ติดต่อร้านได้เผื่อใครจะเอาไก่ไปออกบูธ
096 096
096 ครับ
782
782 2461 ครับ
246
ชื่อร้าน
ชื่อร้านไก่ย่างคุณยายเลยครับ
ไก่ย่างคุณยายนะคะ
คุณยาย ครับ
ครับผม
ฝากร้านไก่ย่างสตรีทฟู้ดริมทางน่ากินร้านนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ